ซื้อกากหมูนะคะ
And
กากหมูออสเตรเลีย
you have Thank you. Just pumpkin?
นะคะหกเหรียญ
One, one pumpkin, please.
แล้วก็จะสั่ง
What about potatoes? How much?
ฟักทองอบ
Yeah, one of each, please. Oh,
ten dollar โอเค มาทานอาหารอินเดียที่โฮสแกปนะคะร้านอาหารอินเดีย ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงนิดๆนะคะ ถ่ายบรรยากาศนอกร้านค่ะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายอาหารให้ดูนะคะ